อ่าพามาชมไม้คลาสสิกอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นระบบรากเหมือนกันนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยเป็นตะโกปกตินะครับ แต่เป็นส่วนของรากที่เกิดขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นรากแท้ๆนะครับ ส่วนนี้มันมีการเคยเสียบตะโกหนูไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ มันยัง อ่า จำนวนวันมันน้อยนะครับ พอตัดแต่งปุ๊บเนี่ย อ่า บาดแผลเนี่ยที่มันมีเซลล์ห่อหุ้มปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่ม อ่า แห้งลงแห้งลงนะครับ ปัจจุบันเนี้ยก็เกิด อ่า ความขี้เกียจนะครับ ก็เลยใช้ อ่า ให้เป็นตะโกไปก่อนนะครับ นำกิ่งไปต่างๆนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวค่อยตัดแต่งนะครับ แล้วก็เสียบชุดใหม่ไปหรือทาบก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ในส่วนของยอดเนี่ย เรามีการตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอขนาดตรงนี้กับตรงนี้ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ก็ทำการตัดแล้วก็ไล่ไปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยพุ่มเนี่ยก็ควรที่จะจบแค่ปริมาณนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ อ่า ขนาดของลำต้นนะครับ เราจะไม่ทำพุ่มที่ใหญ่จนโอเวอร์มากจนเกินไปนะครับ สิ่งที่จะต้องคำนึงก็คือเรื่องของขนาดของลำต้นและความสูงนะครับ แล้วก็กำหนดสเกลให้มันอยู่แคบๆแค่นี้พอนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปทำให้อะไรให้มันยิ่งใหญ่มากนะครับ ต้องดูความเหมาะสมสมเหตุสมผลกับไม้และโครงสร้างที่เรามีด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ผมเพียงแต่ เอ่อ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆ อ่า ฟังเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ